ไม่ใช่แค่น้ำเงินลงอย่างเดียวระดับแชมป์โลกแล้วต้องขาวต้องลงหลุมนี้ด้วย เดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวไปดูกัน อ่าให้ให้เกียรติ เปิดก่อน
ครับ
ขาวต้องลงนี้ด้วยครับ ไอ้ บางไปนิดบางไปนิด เดี๋ยวมาดูแชมป์หมู่บ้านครับเมื่อกี้แชมป์โลก
อันนี้อะไรลูกมาดูลูก
ขาว
เฮ้ยโอ้โห
ขาวเอ้ยเช็คเดียว้
แพ้อีกแล ว
เป็นไงเป็นไงไปไปเรียนมาใหม่นะ
ครับ
ไปเรียนมาใหม่นะ
ไปเลย